สวัสดีครับผม เจอกันแล้วครับจรูนครับผม วันนี้มีเพื่อนถามว่า น้ำหนักลดไปกี่โลแล้ว วันนี้เราทำไปทั้งหมด7วันนะครับผม น้ำหนักลดไปทั้งหมดก็2โลกว่าเกือบ3โลครับผม ก็ดูนะครับคนก็พอดูออกนะครับผม แต่ อาทิตย์ก่อนเริ่มมันจะย้วยๆหน่อย นี่รู้สึกว่ามันจะลงมาหน่อยนะครับผมตรงแขน ตรง กล้ามท้องตรงนี้มันก็เริ่มจะมีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ มันก็เริ่มจะเป็นชั้นขึ้นมา แต่ว่ายังอีกไกลนะครับ มันเพิ่งจะเป็นลูก นิดๆนะครับ นี่คือ7วันนะครับผม7วัน น้ำหนักลดไป2กิโลกว่านะเกือบ3โล แล้วว่า ทำยังไงนะผม ถ้าคนออกกำลังกายนะครับผม ถ้าคนอ้วนที่เริ่มออกกำลังกาย ใหม่ๆอาทิตย์แรกสังเกตเลยจะลดได้เยอะนะครับผมทำไมลดได้เยอะ เป็นเพราะเหงื่อครับผมเหงื่อ เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเหงื่อมันจะค้างในตัวเราเยอะ พอเราทำออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆน้ำมันก็จะออกมาครับผม3กิโลนี้ส่วนมากจะเป็นน้ำนะครับน้ำไม่ใช่ไขมันนะครับผม น้ำในร่างกายของเราจะออกมาก่อน ปกติถ้าคนลดน้ำหนักแรกๆจะอาทิตย์แรกจะลดได้เยอะนะครับอาทิตย์ที่2ที่3จะค่อยๆคงตัวนะครับผมร่างกายจะค่อยๆปรับตัวนะครับผม อาทิตย์แรกลดได้เยอะอย่าเพิ่งดีใจนะครับผม มันเป็นแค่น้ำเฉยๆมันยังไม่ใช่ไขมันนะครับ น้ำเราดื่มน้ำลงไปมันก็ชดเชยกัน ว่าเอ๊ยยังไง และ ที่เห็นว่าออกกำลังกายเนี่ยออกขนาดไหน เหมือนที่ถ่ายลงไปไหม เยอะกว่านะครับผม ที่ถ่ายลงไปมันเป็นเวลา นิดเดียวนะครับ5 6 7 นาทีนะครับผม แต่จำนวนครั้งที่ทำผมจะทำเยอะกว่านั้นนะครับผม เพราะว่า เราไม่เน้นการตัดต่อนะครับตัดต่อไม่เป็นนะครับผมเราจะทำแบบบ้านๆนะครับผม คุยกันแบบบ้านๆทำแบบบ้านๆแต่มาตัดต่อต้องทำไม่เป็นครับผมแต่ส่วนมากจะเน้นทำจริงคือ ถ้าผมทำเซตหนึ่ง วิดพื้น ทำถ่ายลงไป10ทีผมก็จะทำประมาณ40ทีนะครับผม เพราะว่า ทำเพื่อถ่ายลงไปเฉยๆนะครับผมเพราะว่า ถ้าทำนานกลัวมันเวลามันจะยาวเกินไปนะครับผมทำแต่ละเซตนะครับผม ถ้ากระโดดเชือกผมก็กระโดด เช้าเย็น ประมาณ500นะครับผม500ครั้ง500ครั้งก็ไม่เยอะนะครับผมรอบเชือก500ครั้งนี่มันวินาทีหนึ่งมันได้2ครั้งนะครับกับรอบเชือกถ้าเราแกว่งจริงๆนี่ ถ้า500นี่แป๊บเดียวไม่ถึง10นาทีนะครับผม เช้า500เย็น500วิดพื้นครั้งละประมาณ100ครั้งเช้าเย็นก็ประมาณวันละ200ครับผม มีก็เล่นฮูลาฮุปทุกวันนะครับเล่นฮูลาฮุปวันละ ตอนเช้า15นาทีบ้าง30นาทีบ้าง ตอนเย็นก็เล่น30นาที ดูทีวีไปก็ลุกขึ้นมาก็เล่นนะครับผม นอนดูทีวีก็ ว่างๆก็ซิทอัพไปด้วยนะครับผมซิทอัพไปด้วยว่างๆ แกว่งขาไปบ้าง นอนปั่นจักรยานบ้างนะครับผม ถ้านอน ออกกำลังกายมันก็ ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้อง ว่างนะครับผม เรานอนดูทีวีอยู่นะ เราไม่รู้จะทำอะไรนะผมเรามีดัมเบลอันหนึ่งนะครับ ตอนนอนดูทีวีก็โอ้ ครับผม ออกกำลังกายได้ตลอดนะครับผม มันอยู่กับว่าเราจะมีวินัยหรือเปล่านะครับ อยู่ตรงไหนเราก็ออกกำลังกายได้ครับผม นี่ถ้ามันก็7วันนี้เกือบ3กิโลก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม ผมเคยลดได้เดือนหนึ่งผมลดได้10กิโลนะครับผม ทำไมครับผมทำไมถึงได้10กิโลมันมีเคล็ดลับนะครับผม ฟังง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปนับแคลอรี่นะครับผม นับแคลอรี่แล้วก็ปวดหัวครับเหมือนเด็กนักเรียนไปโรงเรียน ก็ว่าโอ้ อันนั้นนะโจทย์นั้นนะโจทย์นี้นะทฤษฎีท่องกฎนั่นกฎนี่แล้วก็ปวดหัว พอปวดหัวแล้วก็ไม่อยากทำ ไม่อยากทำแล้วก็เลิกทำวันหลังดีกว่านะครับผมกฎง่ายๆมีอย่างเดียวครับ ออกกำลังกายครับผมทุกวัน ดื่มน้ำเยอะๆที่สำคัญนะครับ เรื่องอาหารครับผม อาหาร ไขมันกินได้ครับงดอย่างเดียว แป้งครับผมแป้งสำคัญ ถ้าคาร์โบไฮเดรตคือแป้งข้าวครับผม ถ้าลดแป้งลดข้าวได้นะครับผมแป้งมันจะ เป็นตัวการสำคัญของพุงเลยนะครับแป้ง ถ้าแป้งเรากินแป้งเยอะคาร์โบไฮเดรตเยอะกินข้าวเยอะนะครับผม มันจะไปเป็นพลังงานเป็นพลังงานแล้วปุ๊บ ถ้ามันเกินนั่นไปนะครับผมมันย่อยง่ายนะครับผมข้าวเนี่ยย่อยข้าวขัดข้าวขาวเนี่ยปุ๊บ เป็นพลังงานปุ๊บพลังงานเกินอินซูลินผลิตออกมาปุ๊บ ไปเป็นไขมันนะครับผม กินข้าวเยอะ แล้วจะทำยังไง ก็กินข้าวให้น้อยลงนะครับผมกินข้าว วันหนึ่งกินได้เยอะไหมกินข้าวขาวกินได้วันละ หนึ่งชามครับหนึ่งจานแล้วกันเดี๋ยวก็หนึ่งชามนะครับผม ถ้า ข้าวขาวหนึ่งจานก็ประมาณ300แคลอรี่นะครับผม300แคลอรี่ ถ้าครึ่งจานมันก็200แคลอรี่นะครับผม เน้นกินกับนะครับผมกินกับ ไขมันกินได้แต่ต้องเป็นไขมันพวกถั่วนะครับเนื้อสัตว์โปรตีนกินได้ครับ เพราะว่าเราจะสร้างซิกแพคเราต้องกินโปรตีน เราจะสงสัยเราจะนับยังไง พูดง่ายๆครับผม อาหารเช้านะครับผม กินผลไม้ได้จะดีนะครับผมเน้นฝรั่ง แอปเปิ้ลนะครับผม แล้วก็ออกกำลังกายตอนเช้า มันจะลืมเวลาไปลืมเวลาพอเราทำนู่นทำนี่ไปมันจะลืมเวลา ถึงเที่ยงก็กินข้าวข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนี่กินให้เยอะนะครับผมกิน หิวก็กินนะครับผม เยอะนี่ไม่ใช่เยอะเกินนะครับผม กินก็กินให้พออิ่มกินให้ครบ5 หมู่นะครับ ถ้าตอนเย็นล่ะตอนเย็นก็กิน ง่ายๆสบายๆง่ายๆสบายๆยังไงเรา ง่ายๆสบายๆหมายถึงกินอะไรที่มันย่อยง่ายๆสบายๆท้องนะครับอย่าไปกินให้มันแน่น กินไขมันกินแป้งเยอะมันก็อืดท้อง ต้องกินสบายๆกินผักกินผลไม้นะครับสบายท้องนอนง่าย ครับผมถ้านอนง่ายตื่นเช้ามาก็ขับถ่ายง่าย มันก็จะเป็นพ่วงกันไปนะครับผม นี่สำคัญคือการกินนะครับ ถ้าเราเน้นการกินได้นะครับผมมันจะ ลดลงลดลงนะครับผมน้ำหนักจะค่อยๆลดลงเพราะแป้งนะครับแป้ง สิ่งที่จะเป็นตัวการของไขมันมันจะ ถ้าแป้งมัน ไปร่างกายไม่มี คาร์โบไฮเดรตไม่มีแป้งเยอะมันก็จะไปดึงไขมัน หน้าท้องเรามาใช้นะครับผมยิ่งออกกำลังกายเยอะนะครับผมยิ่งจะดึงไขมันออกมาใช้เยอะเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเราไม่มีนะครับผม สิ่งสำคัญอย่าขาดโปรตีนนะครับโปรตีนจำเป็นนะครับผม ออกกำลังกายเยอะคาร์โบไฮเดรต กินน้อย โปรตีนอย่าขาดเพราะว่าถ้าขาดโปรตีนกล้ามเนื้อเราจะลีบนะครับผม วันนี้ เน้นเรื่องการกินนะครับผม และคลิปถัดไปนะครับผมคลิปถัดไปเราจะมาพูดเรื่อง ลดยังไงนะครับผมให้มีกล้ามนะครับผม เราลดยังไงเดือนหนึ่งลดสัก10 กิโลผมเคยทำได้แล้วผมจะทำยังไง และคราวหน้าเราจะมาพูดกันนะครับผมง่ายๆครับผม อันนี้ครับผม คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับ